สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับทัศนะคู่เอกประจำวันครับวันนี้ศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับคู่เอกนำรายการครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์เจอกับทางด้านวันมีโชคศิษย์นายกทวีตะพงหรือว่าผู้หงทองครับแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบห้านะครับก็ปานเพชรได้ใหญ่ได้ยาวครับสดกว่านะครับกำลังขึ้นมาขณะที่วันมีโชคเองกระดูกกระเดี่ยวนะครับเบอร์มวยเนี่ยผ่านมาดีกว่านะครับแต่ว่ารูปร่างเนี่ยเล็กกว่าเยอะเลยหนักใจครับคู่นี้หนักใจถ้าเท่าๆกัน นะครับก็ชอบไปที่วันมีโชคนะครับแต่ว่าปานเพชรเนี่ยใหญ่เหลือเกินนะครับแล้วก็ทรงมวยนะครับทรงมวยก็น่าลุ้นกว่านะครับเดินเบียดเดินชนชวนทะเลาะไปเรื่อยวันมีโชคเนี่ยตอนเอ่อเคยชนะตะวันฉายมานะครับตอนตะวันฉายเนี่ยก็ใหญ่กว่าแต่ว่าใหญ่กว่าไม่เยอะนะครับแล้วเป็นมวยไม่ใช่มวยทรงเดินบี้เดินบทอย่างเจ้าปานเพชรนะครับก็และช่วงนั้นตะวันฉายเองก็ยังยังไม่ได้ขึ้นแท่นมาเป็นยอดมวยด้วยเป็นแค่ดาวรุ่งด้วยกันนะครับวันนี้ผมมองว่าความใหญ่ของปานเพชรนะครับแล้วก็สไตล์ทรงมวยของปานเพชรวันนี้น่าจะมีผลนะครับส่งผลให้วันมีโชคเนี่ยลำบากใจแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าถามตรงๆเลยเหนื่อยมากเหนื่อยใจครับในการตัดสินใจผมชอบวันมีโชคแต่ว่าปานเพชรมันใหญ่เหลือเกินนะครับแล้วชกช่องเจ็ดด้วยสจเล็กเมืองนนท์ผมก็มองว่าเครดิตดีนะครับที่ช่องเจ็ดวันนี้ครับคู่เอกช่องเจ็ดสีออกไปที่ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับออสเคโอมาให้ทัศนะคู่เอกในศึกมวยไทยเจ็ดสีช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็เป็นปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับเจอกับวันมีโชคศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับคู่นี้ก็เป็นมวยเข่าแข็งแรงด้วยกันแต่เห็นรูปร่างแล้วครับมวยเข่ากับเข่าเจอกันเนี่ยก็ต้องเล่นมวยตัวสูงเลยครับเพราะว่ายกแต่ละทีมันเห็นกว่านะครับส่วนตัวยังดูว่าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์เนี่ยน่าจะอาศัยความใหญ่นะครับเดินขวางหน้าฟันศอกเดินขวางหน้ายกเข่าแทงนะครับคิดว่าความใหญ่เนี่ยบี้แล้วไปปลายกินครับชอบปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้พบกับผมมารีบาบากับการออกทัศนะ มวยคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับกับวันมีโชคศิษย์นายกทวีปตะพง มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยแน่นอนครับวันมีโชคนี่ได้เปรียบแน่ จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงหลากหลายวงในก็ใช้ได้นะครับสำหรับวันมีโชค ส่วนทางด้านของปานเพชรนี่เป็นมวยฟอร์มสดนะครับแรงขึ้นมารูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าเห็นครับวันนี้รูปร่างนี่ใหญ่กว่าแน่ แม้ว่ากระดูกมวยจะเป็นรองนะครับวันนี้นะครับถ้าเบียดกันไปแล้วเนี่ยปานเพชรเดินเร็วๆนะครับเดินติดๆสาดแข้งแทงเข่าบดไปเรื่อยเนี่ยผมดูว่าวันนี้ปานเพชรน่าจะใช้สภาพร่างกายความสดที่เหนือกว่านะครับเบียดเอาชนะ มวยอย่างวันมีโชคได้อย่างสนุกครับวันนี้ดูว่าวันมีโชคเสียเปรียบเล็กไม่น่าต้านไหวครับชอบไปที่ปานเพชรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ วันนี้ทัศนะในศึกมวยเจ็ดสีนะครับ ช่วงบ่ายนะฮะ ก็เป็นการเจอกันระหว่างทางด้านปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ดาวรุ่งขุนเข่าเลย คนนี้นี่ไม่แพ้ใครมาหลายไฟต์นะครับ ก่อนจะมาสะดุดแพ้แพ้ในไฟต์ล่าสุด ทางด้านวันมีโชคภูหงทองครับ อดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับ ฟอร์มก็ไม่ค่อยดี แต่ว่าล่าสุดเนี่ยชนะสถานฟ้ามาก็ได้ต่อยเป็นคู่เอกนำรายการเลยนะครับ คนหนึ่งเนี่ยก็ได้ในเรื่องของความสดนะครับ ในเรื่องของพลังเข่านะ อีกคนหนึ่งก็เก๋าเกมนะครับ กระดูกการผ่านมวยเนี่ยดีมากๆเลย ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะดูฝีมือนะตามฝีมือชื่อชั้นแล้วก็ต้องอยู่ที่วันมีโชค แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังมองที่มวยตัวใหญ่นะครับ อย่างทางด้านปานเพชรนะครับ ที่ว่าเดินดีๆเนี่ยเสียบเดินติดๆเนี่ยนะถ้าเกาะในได้นะครับนะตีได้นี่ก็ได้ลุ้นครับ กลัวว่าจะเป็นเหมือนไฟต์ที่แล้วนะฮะที่ว่าจับไม่ติดเนี่ยแล้วก็ตีไม่มีน้ำหนักเลยนะไฟต์นี้ก็เจอกับวันมีโชคเนี่ยก็กลัวว่าจะออกมาเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังยังเอียงไปที่ปานเพชรนะครับ วันนี้ถ้าใช่ผมขอส่งชอบไปที่ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าทุกคนนะครับ วันนี้นบอยมวยสยามก็จะเหมาะทัศนะมวยคู่เอกมวยไทยจิตศรีนะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างวันมีโชคผู้หงทองหรือว่าวันมีโชคสิทธินายกทวีตพงศ์นะครับ อดีตแชมป์ปูนเสือครั้งที่ สิบห้า นะครับ ประเภทจังหวะฝีมือ วันนี้จะเจอกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ประเภทดาวรุ่งรุ่นใหม่นะครับป้ายหน้าขวางเสียบขวางแทงนะครับตรงสเปคมวยปัจจุบันเลยนะครับ คู่นี้แลกกันสนุกนะครับ ระหว่างมวยป้ายหน้าขวางเสียบขวางแทงเดินบทเดินเบียดอย่างปานเพชรมาเจอมวยจังหวะฝีมืออย่างวันมีโชคประเภทแข้งขวาพับเก็บเตะแล้วพับเตะแล้วค่ะ วงในก็มีเลยลัดมัดตีนะครับผมดูว่าเจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์มีแค่เข่าในอย่างเดียวจะเข้าจับเข้าตี วันนี้ลูกไล่แขนยังดูเป็นรองเจ้าวันมีโชค วงนอกไม่ต้องพูดถึงนะครับวันมีโชคเก่าเกมมีเตะพับเตะค่านะครับจุกจิกชกยากวันนี้ผมดูว่ารุ่นน้องไม่น่าจะผ่านนะครับวงในอย่างเดียวแบบนี้วันมีโชคเก็บกินหมดนะครับในอดีตวันมีโชคเคยเก็บตะวันฉายมาได้นะครับผมดูว่าปานเพชรกระดูกยังไม่ถึงนะครับผมออกไปที่มวยรองรุ่นพี่นะครับออกไปที่วันมีโชคผู้หงทองหรือสิทธินายกทวีปตะพงศ์ฟันธง